สเปน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้พิจารณาตัดสินให้ยกเลิกเพราะบอกว่าเป็นประเพณีที่สืบๆกันมาหลายร้อยปี นะดูภาพประท้วงด้วยนะฮะ นี่โอ้โหแล้วเป็นประเพณีก็จุดพลุกัน
ครับ
นะแต่ว่า ก็มีการเรียกร้องให้ยกเลิกประเพณีนี้ได้ไหม
ครับ
เป็นการทรมานสัตว์
อ้าวคุณผู้ชมครับ พักแป๊บเดียวแล้วช่วงหน้าพามาดูเรื่องของประเพณีและความเชื่ออีกเหมือนกันที่จังหวัดลพบุรีเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันปรากฏภาพคนที่ไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วเกิดอาการแบบนี้ เดี๋ยวมาตามช่วงหน้าฮะ
ให้ความเหนือระดับขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
เป็นเจ้าของ Fortuner เลือกรับข้อเสนอพิเศษวันนี้ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังอร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆช่วยลูกด้วยนะเจ้าคะ โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนี่กลางวันแสกๆยังโผล่ออกมาให้เห็น เอาเข้าเรื่องเลยเนาะอยากปรึกษาเรื่องงานคือตอนนี้จะออกกองก็เลื่อนไปสมัครงานใหม่เขาก็เลื่อนสัมภาษณ์อีกมีอะไรที่แบบว่าแม่นๆไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลทอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้เนี่ยไม่เลื่อนเป๊ะเวอร์
เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่อมรินทร์ทีวีถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองทุกวันที่หนึ่งและสิบหกเวลาบ่ายโมงห้าสิบเป็นต้นไป
ที่เขาพูดกันว่า
หนึ่ง สิบหก สิบสาม ห้าสิบ
อย่างนี้ต้องไปจ้องจอรอดูอมรินทร์ทีวีกันแล้วนะคะ แล้วแล้วว่าแต่เรื่องการเรื่องงานอะไรที่ขอไปไม่เลื่อนนี่จะได้อะไรบ้างไหม
อมรินทร์ทีวี
ตอนที่เราคบเขาเป็นเพื่อนเขาดีมากค่ะ
เขาต้องเป็นสามีที่ดีแน่ๆเลยเราคิดอย่างนั้น
แต่สิ่งที่เรา ช็อกที่สุดคือไปเจอการค้นหาการซื้อขายบริการ ของทุกจังหวัดที่เขาไปอะค่ะ
ทุกจังหวัดที่ไป
ใช่ค่ะจากที่เราเจอในวันนั้นเราไม่ไว้ใจเขาแล้ว
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
Nine In Readers Award สองพันยี่สิบสาม งานประกาศรางวัลหนังสือที่สุดแห่งปี ซึ่งมาจากผลโหวตโดยตรงจากนักอ่านตัวจริง กับ สิบสาม รางวัลที่ครองใจนักอ่าน โดยมีสาขาหนังสือเข้าชิงดังต่อไปนี้ เริ่มเปิดโหวตพร้อมกันทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์อิน ดอท คอม และประกาศผลในงานสนามอ่านเล่น ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วมาร่วมโหวตหนังสือที่คุณชื่นชอบกันเยอะๆนะคะ
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
เช็คผมด่วน เช็คผมด่วน ชอบกังวลเรื่องผมเหรอ ใช้ Rejoice ทรี in วัน สิให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง ไม่ต้องกังวลแล้ว จบดราม่าผม Rejoice ทรี in วัน ใหม่
ของพวกเนี้ยไปซื้อมาจากไหน
ก็ช็อปที่ Shopee ไง
ลดใหญ่มาก
ถูกสุดแห่งปี โค้ดส่วนลด สองพัน โค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ซื้อเลยที่
เมื่อเป็นแผลนึกถึงแบ็คเทคหลอดสีส้ม ตัวยามิวไพโรซิน เนื้อ ointment ใช้ง่าย ปุ๋ยตรามงกุฎ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ บริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัด
โอ้เมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ชมเห็นภาพขาวที่นั่งตัวสั่นหัวโยกหัวคอแล้วก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะ ให้ทางน้องๆอมรินทร์ Next Gen The Real Next Gen ทีมสีม่วงวันนี้มีผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่ไฟแรงสามคนจะมาเล่าข่าวให้ฟัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อม
ค่ะ
พร้อมเล่าข่าวแล้ว คุณผู้ชมครับช่วงนี้ยังอยู่กับข่าวเที่ยงอมรินทร์นะครับพบกับพวกเรา The Real Next Gen นะครับผมปอนสรันรักษ์
ผมทศกัณฐ์ธวัชชัยครับ
และดิฉันฟิลเกวลีค่ะ
คุณฟิลคุณเชื่อเรื่องเบญจเพสไหม
อุ้ยคุณอีกไม่กี่เดือนดิฉันจะยี่สิบห้าแล้วนะคะ
ถ้าเชื่อเรื่องเบญจเพสนะครับต้องติดตามข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองครับโดยเป็นเหตุการณ์นะครับเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อายุเนี่ยเข้าช่วงเบญจเพสละแล้วเธอเนี่ยครับประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์นะครับตกลงไปในหลุมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเหมือนที่เห็นในคลิปเลยครับอันนี้เป็นสภาพนะครับสถานที่เกิดเหตุที่เกิดขึ้นนะครับจะเห็นเลยครับ
หนาวนะคะเดี๋ยวพาไปขึ้นดอยที่เชียงใหม่กันค่ะดอยอินทนนท์นะคะปีนี้นะคะสิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะต้องบอกว่ามีทะเลหมอกด้วยนะคะบรรยากาศเนี่ยโอ้โหค่อนข้างน่าไปเที่ยวมากเลยนะคะ
เห็นในคลิปอย่างนี้คือดูออกเลยนะฮะว่าหนาวมากหมอกลงจัดเลย
ถูกต้องค่ะใครอยากเจออากาศหนาวๆนะคะก็ไปขึ้นดอยกันได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเรากลับไปพบกับพี่เจตพี่โจ๊กแล้วก็พี่กวางกันค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับ
บนี่นะต้องบอกน้องๆบอกท่านผู้ชมนะว่า
ครับ
อ่า
กังวลเรื่องหนาวกายนี่ไม่เท่าไหร่นะหนาวใจนี่เรื่องใหญ่กว่า
ครับ อ่า
เออต้องหาคนกอดแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ แล้วก็หนาวใจด้วยว่าเดี๋ยวน้องๆจะมาแทนที่เราหรือเปล่าแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลย
มากฝีมือมากความสามารถค่ะ
ครับ อ่ะ นะครับติดตามอมรินทร์เน็กเจนกันต่อได้นะฮะก็ยังมีรายการในช่วงเย็นด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามสิ่งดีๆจากอมาโดครับ สวัสดีครับวันนี้